เข้าสู่การทำหน้าที่กล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ เรียนท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุนิสา รัตนวิชานะคะ ท่านเป็นกรรมการติดตามและประเมินผลด้านกิจการโทรคมนาคมนะคะ ที่ให้เกียรติ ดิฉัน กรรมการติดตามและประเมินผลด้านคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ที่มา วันนี้ที่นี่ณโรงแรมริเวอร์ตันสมุทรสงครามนะคะ และเรียนท่านที่ปรึกษากรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานนะคะ ท่านวิทยากรคณาจารย์จาก มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและมหาวิทยาลัย ท่านอื่นๆด้วยนะคะ รวมถึง ทุกท่าน ที่ให้เกียรติกับ ทางคณะกรรมการติดตามและประเมินผลนะคะ ที่มาร่วมประชุมในวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ดิฉันเองก็ รู้สึกซาบซึ้งใจอย่างยิ่งนะคะ ที่ทุกท่าน มาร่วมประชุมแห่งนี้นะคะ อยู่ที่ห้องประชุมแห่งนี้ แล้วก็ ท่านเองจริงๆก็อยากจะถามท่านด้วยว่าท่านรู้จักพวกเรามากน้อยแค่ไหน แต่คิดว่าท่านคงรู้จักกสทช.นะคะ รู้จักตัว กรรมการกสทช.คงรู้จักสำนักงานกสทช.แต่อาจจะไม่รู้จักกตป.กตป.เป็นชื่อย่อของกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานค่ะ เรียกได้ว่าเราเป็น หน่วยงานตรวจสอบ แต่ว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะทำหน้าที่ในเรื่องของการติดตามตรวจสอบประเมินผลการทำงานของกสทช.ของสำนักงานกสทช.รวมถึงเลขาธิการกสทช.ด้วยนะคะ ท่านอาจสงสัยเอ๊ะหน่วยงานอื่นมีอย่างนี้หรือเปล่า ทำไมต้องมีด้วยล่ะทำไมต้องมีหน่วยงานที่ทำหน้าที่ตรวจสอบกสทช.ด้วยท่านลองกลับไปพิจารณานะคะว่ากสทช.เนี่ยมีอำนาจมากมายขนาดไหน ทำงานเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะคะหลายท่านก็คงทราบว่าเร็วๆนี้เพิ่งจะมีข่าวเรื่องของการควบรวมธุรกิจระดับหมื่นล้านแสนล้านใช่ไหมคะ True กับ dtac กสทช.ต้องรับผิดชอบในเรื่องของการที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาดูเรื่องของคลื่นที่ไม่ใช่คลื่นทะเลนะคะที่เราเห็นอยู่ในอ่าวกอไก่ไม่ใช่กสทช.เป็นองค์กรของรัฐ ที่เกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญมาตรา 60 นะคะแล้วในรัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนเอาไว้ชัดเลยว่า ประเทศไทยของเรากำหนดว่าคลื่น
ตามและประเมินผล อาจารย์สังกัดสถาบันวิจัยพฤติกรรมศาสตร์ มหา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒขอขอบพระคุณท่านประธานที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นสาธารณะของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อติดตามและประเมินผลการดำเนินการและการบริหารงานของกสทช.ด้านการคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งการประชุมนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการติดตามและประเมินผลการดำเนินการและการบริหารงานของกสทช.สำนักงานกสทช.และเลขาธิการกสทช.ด้านการคุ้มครองผู้บริโภคประจำปี 2565 โครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างกตป.และมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒโดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานและการบริหารงานของกสทช.ด้านการคุ้มครองผู้บริโภคสำหรับการประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นสาธารณะของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการติดตามและประเมินผลที่จะช่วยเป็นกระบอกเสียงในการนำเสนอข้อเสนอแนะและเป็นภาพสะท้อนถึงประสิทธิภาพการทำงานของกสทช.